สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับเนื้อหาสาระวันนี้ตามที่ผมตั้งเป็น topic ครับวันนี้จะมาอัปเดตระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละครับก็หลายๆคนอาจจะรู้แล้วและยังมีอีกหลายคนยังไม่รู้ก็เลยจะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนะครับ รายละเอียดก็คือประเด็นเรื่องกรณีเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินเนี่ยเสียชีวิตนะครับหรือผู้เรียกว่าผู้มีชื่อใน 4-01 เสียชีวิตลงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยกฎหมายหรือระเบียบกฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับ กำหนดระยะเวลาไว้ว่าต้องไปยื่น คำขอเพื่อรับสิทธิ์ต่อนะเพื่อรับมรดกสิทธิ์โน่นนี่นั่นกี่ปงกี่ปีเนี่ย ไม่มีกรอบระยะเวลากำหนดไว้ครับแต่ตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินตัวล่าสุดนะก็คือ มีผลใช้บังคับวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการคัดเลือกการจัดที่ดินเกษตรกรการโอนหรือการตกทอดทางมรดกนะทางมรดก สิทธิการเช่าซื้อหรือการเช่าและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินนะครับ ชื่อค่อนข้างยาวนิดหนึ่งพ.ศ. 2564 นั่นแหละครับ ซึ่ง ตัวเลขนะครับตัวเลขข้อมูลที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่เขาไปหยิบยกเอามาจากเอาข้อมูลของกรมการปกครองมาก็คือ พบว่าปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีคนล้มหายตายจากครับมีเกษตรกรที่เสียชีวิตเนี่ย นะครับ ไปประมาณ 200,000 กว่ารายครับ ถูกจำหน่ายซ้ำซ้อนอยู่ทะเบียนบ้านกลางสาบสูญย้าย นะครับ ก็ประมาณ 1,000 กว่ารายครับ 1,600 กว่ารายและตรวจสอบไม่พบข้อมูลครับเลขประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลไม่ถูกต้อง หรือเลขบัตรประชาชนซ้ำซ้อนครับ จำนวน 300,000 กว่ารายนะครับ เพราะฉะนั้นครับเขาจึงกำหนด กรอบระยะเวลาว่า ถ้ากรณีที่ นะครับตามระเบียบใหม่ถ้ากรณีที่เสียชีวิตนะครับผู้ได้รับ เกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินเสียชีวิตลงเนี่ยนะครับ ทายาทเนี่ย นะครับจะต้องไป ขอรับ ยื่นคำขอรับสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยภายใน1ปีครับที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเนี่ย นับแต่วันไหนครับ นับแต่วันที่เกษตรกรถึงแก่ความตายนะครับ และในกรณีผมบอกแล้วครับระเบียบตัวนี้ใช้บังคับ16 กคนะครับกรกฎาคม64แล้วถ้าตายก่อนนั้นเริ่มนับจากไหนเขาบอกว่าถ้าตายก่อนนั้นนะครับ ก่อนวันที่ระเบียบมีผลใช้บังคับเนี่ยให้ทายาทยื่นคำขอเนี่ยนะครับ ให้ทายาทยื่นคำขอภายใน1ปีนะครับ โดยเริ่มนับจาก16 กค64นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ถามว่า เกิน1ปีได้ไหมช้ากว่า1ปีได้ไหมได้ครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถรับได้ถ้ามีเหตุผล รับฟังนะครับรับฟังได้มีเรียกว่าเหตุผลสอดคล้องต้องการมีความสมเหตุสมผลว่าทำไมไม่มาขอรับภายใน1ปีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถใช้ดุลพินิจในการเรียกว่ารับคำร้องคำขอนั้นไว้ได้แต่ นะครับมีข้อแม้ว่าต้องช้าที่สุดต้องไม่เกิน2ปีนะครับ นี่ครับเป็นเรื่องใหม่นะครับที่เรียกว่าระเบียบนี้เขียนไว้ครับอยากให้พวกเราได้รับรู้รับทราบกันครับหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ